สวัสดีครับ เบ็ดตกกุ้งสมยศครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องสายเอ็นตกกุ้งนะครับ ควรเลือกสายแบบไหนนะครับ อันนี้จะพูดในสไตล์ของผมนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวจากประสบการณ์ เจ็ดแปด ปีที่ตกกุ้งมานะครับ สายที่ผมเลือกใช้ผมจะไม่ใช้เล็กนะครับ จะใช้ สี่ ปอนด์ถึง สิบ ปอนด์ได้เลยนะครับ ที่ผมใช้ จะใช้สายอะไรก็ได้นะครับ แต่ที่ไม่ควรใช้คือสายที่มัน เล็กเกินไปครับ ถ้าสายเล็กเกินไปมันจะสร้างปัญหาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องปัญหาของสายเล็กให้ฟังนะครับ ถ้าเลือกสายที่เล็กเกินไป เราก็จะต้องเลือกใช้ stopper ที่เล็ก พอสาย stopper มันเล็ก จะส่วนมาก stopper ที่เล็กและหนึบนะครับ มันก็จะเป็น stopper ที่ราคาสูง ห่อหนึ่งก็ แปดสิบถึงร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วมันจะมีปัญหาหนักกว่านั้นอีกถ้าเลือก stopper เล็ก พอ stopper เล็กสายเล็กปุ๊บ มันมักจะลอดรู มันจะลอดรูทุ่น ครับ พอลอดรูทุ่นปุ๊บ ก็ต้องไปหาลูกปัดมาใส่ พอไปหาลูกปัดมาใส่ปุ๊บ ปัญหาที่จะเกิดต่อมาก็คืออาการทุ่นมันจะเพี้ยน ครับ พออาการทุ่นเพี้ยน เดี๋ยวมันจะหนักบนหนักล่างด้วย แล้วก็หนักกลางสายด้วยนะครับ เพราะน้ำหนักมันเพิ่มที่ทุ่น นอกจากทุ่นอาการจะช้าเพี้ยน แล้วก็หนักกลางสาย เวลาหนักกลางสาย เวลาเราวัดปุ๊บ กลางสายสะบัดนะครับ เวลาวัดมันจะไม่แม่นนะ แล้วปัญหาของสายเล็กอีกก็คือทั้งลื่น และเป็นเป็นเกลียวง่ายนะครับ อืม เดี๋ยวเวลาพันเนี่ย หรือว่าวัดพลาดเนี่ย มันจะพันตัว ว่าสายในการเลือกของสไตล์ผมจะเลือก สายที่ใหญ่ และแข็ง แข็งกระด้างและสักๆหน่อยก็ดีนะครับ อืม จะยี่ห้อไหนก็ได้แต่แนะนำว่าอย่าเล่นเล็ก พวกสองปอนด์อะไรพวกเนี้ย จะหา stopper ยากและจะก่อให้เกิดปัญหาอีกเยอะ แล้วจะเล่าต่อมาก็คือว่า กุ้งระแวง ก็เลยเลือกใช้สายเล็ก ไม่มีผลอะไรเลยนะครับ จะเล็กจะใหญ่ไม่มีผลกับการระแวงเลย กุ้งมันอยู่กับพื้นนะครับ กุ้งมันอยู่กับพื้น สิ่งที่กุ้งมันจะเห็นคือตัวเบ็ด พี อี และลูกหมุน ด้านบน ไม่มีผลกับการระแวงเลยนะครับ ถ้างั้นไม่จำเป็นต้องไปเล่นสายเล็กเลย ถ้าเล่นสายใหญ่ขึ้นมาเนี่ย stopper หนึบๆราคาก็ไม่แพงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ตาฉลามใช้แค่ สาม เอส เนี่ยใช้แค่ สาม เอส ซองละยี่สิบบาทเองเนี่ยใช้พวกแม็กซิม่าสี่ปอนด์หกปอนด์สายอะไรก็ได้ครับ ให้มันใหญ่ขึ้นมาประมาณสี่ปอนด์อ่ะ จะใส่กับ stopper ที่ว่าหนึบๆแต่ราคาไม่แพงมาก มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ หรือถ้าจะใช้ stopper ถูกๆเลย เราหนุนด้านล่างอย่างเงี้ย เราใช้กาอ่ะด้านบนเราใช้ stopper อะไรก็ได้ เพราะมันไม่มีผลกับแรงวัด ด้านล่างเราใช้ stopper ถูกก็ได้แต่ใส่สองอันนะครับ เบิ้ลเข้าไป เวลาวัดปุ๊บ น้ำหนักมันจะกดลงที่ตรงนี้ อ่าถ้าใช้ stopper ดีหน่อยมันก็จะไม่รูดหรือใช้เบิ้ลสองอันมันก็จะรูดยากขึ้นนะครับ แต่ถ้าใช้สายเล็กนะ แล้วไปใส่กับ stopper พวก สาม เอส นะครับวัดปุ๊บข้างล่างจะรูดอย่างนี้อ่า ไม่ต้องกลัวเรื่องการระแวงเลยนะครับ สายเอ็นเล็กๆช่วยได้อย่างเดียวก็คือเวลาผ่าออกแต่ก็ผ่าก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆเราสามารถใช้เอ็นใหญ่แต่ลูกหมุนใหญ่ก็ได้นะครับ เพื่อเข้าเวลาเข้าไปในออก ทุกอย่างมีเหตุผลนะครับอย่าไปเชื่ออะไรมันมาก สงสัยอะไรให้สอบถามผมได้ตรงๆนะครับผมประสบการณ์ผ่านมาเยอะ สวัสดีครับ